สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาดามหมึกมาแล้วค่ะ ทุกคนวันนี้เดี๋ยวมาดามจะ มาทำคลิปนะคะ มาทำคลิปแต่ว่าจะเอาเป็นคลิปเก่านะคะ คลิปเก่าที่เคยลงไปแล้วนะคะ ย้อนมา เอามาให้ทุกคนได้ดูใหม่นะคะ มันจะเป็นคลิป ที่มาดามทำเกี่ยวกับ ตอนอยู่บนเครื่องบินที่เครื่องกำลังจะ landing ลงสู่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ คือ มาดามย้อนกลับไปดูที่คลิปเดิมนะคะ มัน ที่วิดีโอที่ลงไปนะคะ มันมีความผิดพลาดอยู่อะค่ะ ก็คือภาพมันจะเป็นแนวนอน ภาพในวิดีโอนั้นมันจะเป็นแนวนอน ซึ่งซึ่งในความจริงแล้ว ตอนที่ถ่ายอะจะจะใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วก็เป็นแนวตั้ง แต่ตอนที่ลง YouTube ไปนะคะ มันเป็นแนวนอนแล้วภาพมันก็เลยจะเป็นเหมือนขยาย มันจะทำให้ดูเหมือนไม่ธรรมชาติ ก็เลยมันมันไม่ไม่ทราบว่ามาดามไปทำพลาดยังไง อันนี้ก็คือจำไม่ได้ แต่ก็เลยอยากจะเอา มาลงให้เพื่อนๆได้ดูใหม่นะคะ ให้มันเป็นภาพตั้งแบบที่เราถ่ายมาจริงจากบนเครื่องนะคะ เป็นภาพ original คืออยากให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยงามจริงๆของมันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่า มันจะมีความแตกต่างกันระหว่างคลิปเดิมกับคลิปนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นแนวนอนกับแนวตั้ง มันจะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
กลับบ้านเรา รักรออยู่ กลับบ้านเฮาเตอ สวัสดีค่ะทุกคน มาดามหมึกมาแล้วค่ะ วันนี้มาดามกลับกลับประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงน่านฟ้าไทยแล้วกำลัง ลดระดับลงเพื่อที่จะ landing ลงสู่สถาน ลงสู่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็ถ่ายทำเป็นคลิป วิดีโอสวยๆบนท้องฟ้าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้มาดามก็ เดินทางโดยสายการบิน เค แอล เอ็ม นะคะ จากสนามบิน บิลลุนนะคะ บิลลุนเดนมาร์กนะคะ มาต่อเครื่องที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ แล้วก็ต่อเครื่องจากอัมสเตอร์ดัมมาสุวรรณภูมิ ผ่านแต่ละสนามบินก็ค่อนข้างจะ ยุ่งยากนิดนึงนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ก็จะมีการเช็คอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเอกสารนะคะ ก็จะดูยุ่งๆนิดหน่อย มาดามมาแบบ เอ เอส คิว นะคะ ก็คือแบบจ่ายเงินเองนะคะ ท้องฟ้าวันนี้โปร่งใสมากนะทุกคนดูสิ เมฆสวยสวยฟ้าสีสวยมาก แล้วก็มองลงไปวิวข้างล่างนะคะ คือมันโปร่งใสสวยมากเลยวันนี้
Dames en heren, over enkele ogenblikken zullen wij gaan landen op de luchthaven van Bangkok, Suvarnabhumi Airport. Plaatselijke tijd is kwart over één in de middag. Met het oog op de landing wordt u verzocht uw bagage in de bagagebak of onder de stoel voor u te plaatsen. Wilt u dan nu de stoelriem vastmaken, de rugleuning van uw stoel rechtop zetten, stoppen met het opladen van elektronische apparaten en het tafeltje en eventueel voetenbankje en videoscherm wegklappen. Wij raden u nogmaals aan de kaart met veiligheidsinstructies die u bij uw stoel vindt te bestuderen. En in het geval van een evacuatie laat u al uw handbagage achter en volgt u de aanwijzingen van de bemanning. Verder willen wij u erop attent maken dat alle passagiers die met ons doorvliegen naar Jakarta aan boord moeten blijven op dit tussenstation. Ladies and gentlemen, in a few moments we shall be landing at the airport of Bangkok Suvarnabhumi Airport. Local time is quarter past one in the afternoon. To prepare for landing, please stow your luggage in the luggage bin or under the seat in front of you. Please fasten your seatbelt, adjust the back of your seat to the upright position, disconnect your electronic device from the onboard power supply, and stow your tray tables. If you have an in-seat video screen or footrest, please make sure that these are folded away. And we advise you to read the instructions on the safety on board card again. You will find the card near your seat. In the unlikely event of an evacuation, leave all your carry-on luggage behind and follow the instructions of the crew. And all passengers who are flying on with us to Jakarta are requested to remain on board during the stopover.
ตอนนี้เครื่องบินก็ปรับระดับลงต่ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ กำลังจะ landing มาดามมารอบนี้นะคะ ก็คือมาแบบ เอ เอส คิว นะคะ ไม่ได้มา เอ่อ ไม่ ไม่ได้มาแบบกักตัวฟรีกับรัฐบาลนะคะ ก็คือเป็น เอ เอส คิว จ่ายเงินเองนะคะ จ่ายเสียค่าใช้จ่ายเองนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ โรงแรม ชื่อโรงแรมซาลินนะคะ ซาลินสุขุมวิท ห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงมาดามจะทำคลิปรีวิวเอ่อโรงแรมให้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ในคลิปต่อต่อในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นเอ่อคลิปรีวิวโรงแรมให้เพื่อนๆดูเผื่อเผื่อมีเพื่อนคนไหนนะคะ อยากจะเอ่อมาพักที่กำลังมองหาโรงแรมแล้วก็อาจจะชอบใจโรงแรมนี้เหมือนกันนะคะ
Cabin crew, take your seats, please.
อีกไม่กี่อึดใจแล้วก็ถึงแล้ว ต่ำลงต่ำลงกำลังจะ landing แล้วค่ะ จะถึงบ้านแล้วค่ะ ลงแล้วลงแล้ว สวัสดีไทยแลนด์ ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ฮอดบ้านเฮาแล้ว กลับบ้านเรารักรออยู่ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชม คลิปของอมดาหมึกนะคะ ขอบคุณทุก ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆไลค์ ทุกๆแชร์นะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ยังไงก็หวังว่าเราจะ เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปนะคะ
Dames en heren, welkom in Bangkok.
ไว้พบพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ
Blijft u alsjeblieft nog even zitten en zodra het bordje stoelriem vast uit is gedaan, kunnen de passagiers van de voorste rij de bagage pakken uit de bagagebak. Om de regels voor afstand houden te kunnen volgen, verzoeken wij u te blijven zitten tot de passagiers op de stoelen voor u naar voren lopen en controleert u ook de stoelzakken. Opent u de bagagebakken zometeen voorzichtig, zodat verschoven handbagage er niet uit kan vallen. Uw telefoon en andere apparaten mogen nu weer aan. En zoals eerder vermeld, moeten alle transitpassagiers voor Jakarta aan boord blijven. Wij nemen afscheid van de passagiers die hier uitstappen. Namens K L M hartelijk dank en graag tot ziens. Tot slot zal hier een andere bemanning aan boord, over, uh, aan boord komen en wij wensen daarom alle doorgaande passagiers voor Jakarta een goede reis. Hartelijk dank en graag tot ziens. Ladies and gentlemen, welcome to Bangkok. For your own safety, please remain seated, and as soon as the fasten seatbelt sign is switched off, the passengers on the first row may collect their belongings from the luggage bins. Please respect the distance rules and remain seated until the passengers in front of you move towards the exit. Make sure to check the seat pockets for belongings, and please take care when opening the luggage bin so that any hand luggage that may have shifted does not fall out. You may now switch on your telephone.